Best Vine by Frozenheart ฉบับรวมมิตรคลิปนิดเดียว เสนอตอน อ่า เออเออสคริปต์อ่ะ เฮ้ย สคริปต์ตอนไปไหนวะ เฮ้ยแม่ สคริปต์ตอนไปไหนอะ อ้าว แม่ทิ้งไปแล้วอะเฮ้ย ไม่เอา ทิ้งทำไม มันเป็นสคริปต์ โอ้ย และนี่คือวันคริสต์มาสของผู้กลัว อาร์ บี และนี่คือเวลาที่ซานตาคลอสมีอยู่จริง
Oh, what the fuck? Merry Christmas, little boy. Oh, there's a robber in my house. You're going on the naughty list.
สมชายฉันอยากเห็นคุณใส่เสื้อคู่ เอาจริงบอก มาเป็นโคลนนิ่งกูเลยไอ้สัส
เชี่ยโอ้เซอร์ไพรส์
รู้ละเพียหาสายชั้นในหลุดเหรอ เมื่อมนุษย์ป้าอยากเล่นเครื่องเล่นเด็ก เมื่อคุณมีเพื่อนรักเสียงเพลง